สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Kham bao lao คือเก่าเนาะ ใจท่านั้นสิมาหัวอยู่ จะหัวอีสัง มื้อนี้บ่ได้เกี่ยวข้าวเนาะ เพราะว่ามันแดด คือฝนสิตกนะ มื้อคืนนี้ก็ฝนตกบักแรงเนาะ ทั้งแรงทั้งเหิงอยู่นะ มื้อนี้ก็เลยพาเพิ่นออกมาเก็บเห็ดเนาะ พาเอื้อยมาเก็บเห็ด เห็ด เห็ดหยังวะพี่ ฮะ เห็ดปวก ไปหาอยู่จำโพนติ เห็ดปวกเนาะ ไปหาจำโพนมาแหน่ บ่ได้ลงคลิปก็หลายมื้อแล้วเนาะ เพราะว่ามันบ่มีเวลาสิถ่าย ตื่นเช้ามาเกี่ยวข้าว ออกตอนสิบโมงสิบเอ็ดโมงก็ว่าฟ้ามืดฝนมา มีแต่ว่าลงเลยบ่มีเวลาสิถ่ายคลิปเนาะ มื้อนี้ว่ามีเวลาแหน่ ออกมาหาเห็ดเนาะ ก็เลยว่ามาถ่ายคลิปเลย ไผเข้ามาเบิ่งได้ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เราแหน่เด้อ พอให้ช่องเราผ่านไวไวแหน่เนาะทุกคนเนาะ ไป ไปเบิ่งกันเลย มาลุ้นกันว่ามันสิมีบ่เห็ดเนาะ เพิ่นมามื้อนั้นก็ได้บ่พอถ้วยน้อยเนาะ แม่นบ่เทศ มีบ้านไหลบ่มื้อนี้ ฮะ หาหลอก มันหลายจังหรอ โอ้ย เออย่างก่อนเนาะ อืม สิพากูลงถีบเด้อ เบิ่งติทุกคนเนาะ ฝนตกคืนนี้นะ น้ำร่องตัวเราข้ามมาเมื่อกี้หั้นก็จนสิเพียงหัวเข่าเนาะ มันก็ตกบักแรงหนึ่ง แล้วก็เหิงอีก กล้องเราก็สั่นเนาะ เพราะว่าโทรศัพท์มันกันสั่นบ่ได้ เราก็จะมาลุ้นนำกันเลยว่ามันสิมีบ่ บ่พันพากูไปลงถีบเด้อ พากูลงเลยแหละ กูแฮ่งบ่ทันได้เมีย แถวนี้ก็สิเป็น เอ่อ ออกมาจากปลายนาเราเนาะ ออกมาข้างนอกอีกหน่อยหนึ่ง คือบ่ขึ้นภูจั่งซี้
บ่ไปมา
ไปสอนมาให้เฮ็ด เฮ็ดคลิปอันนั้นน่ะ หาเห็ดน่ะ เด้เข้ามาเบิ่งเด้อ เฮ็ดให้เบิ่งเลย หาเห็ด หาจักสิได้บ่ได้บ่จักนะ เฮ็ดให้เบิ่งซื่อ
ห้าโมง
มั่วมั่วหามั่วมั่ว เขาออกแต่ปีกายเพิ่นโทรมาหาปีนี้
โอ้เต็มเป็นสวน
กินบ่ อืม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 
โอ้หวัง
ข้าวเราก็หม้อแล้วเด้หม้อสิแล้วแล้วเนาะ คันว่านี่ก็สิประมาณกายครึ่งแล้วสิเนาะ มาอีสัง
เป็น
แสงมันหลายแท้วะ พู้นกกทางหน้าก็มี
เด้อ
เด้เถอะ
อันนั้นนะ
ใต้น้ำ มาทางนี้บ่ หรือว่าสิไปว่าแถวสวนเก่า ไป let's go ไปทุกคน ตอนนี้เราก็ลงมาฮอดห้องเนาะ น้ำมันคือหลายแท้วะ พู้น
ที่มาเขา
ปกติบ่ได้หลายแบบนี้เนาะ ฝนตกคืนนี้คือหลาย ว่าแล้วมันตกแรงมันก็หลาย
บ่อยากเปียก
โอ้ เกิบผมติดดมเว้ย ทิด มันสิบ่เข้าเกิบบ่ ของมึงเข้าบ่
บ่เพราะว่าบ่ได้ตัดออก
แม่นแล้วของกูมันตัด โอ้ย ขึ้นได้บ่ดิ โอ้ย เข้าอีหลี อ้าย น้ำเข้าเกิบบวกผู้ที่เต็มเลย นั่นก็ไปไวแท้ท่ากูนี่ดิ เซียนหาเห็ดเด้อหั้นเซียน แม่นบ่ทิด เซียนหาเห็ดเด้อนี่ ປ່ຽນບັນຍາກາດເນາະທຸกคนเนาะ ປ່ຽນບັນຍາກາດໜ້ອຍໜຶ່ງ ຢູ່ແຕ່ໄຮ່ແຕ່ນາຫຼາຍ ຢ້ານທຸກຄົນເບື່ອເນາະ ມື້ນີ້ກໍເຂົ້າປ່າຫາເຫັດ ເອີ ລອດ ລອດເປັນລອດ ກົບເປັນກົບເนาะ อืมๆ ไป บูเป็นบูเนาะ สายบู เนี่ยมาเห็ดแล้วทุกคนเนาะ ฮะ นี่บ่ ไปต่อกัน หาเบิ่งจนมันสิเห็นเนาะทุกคนเนาะ โอ้ ผมนี่ก็ตุสุบตาสะ อือๆ นี่ทุกคน เฮามาเห็นน้ำตก น้ำคอนน้ำตกตาดคอนพะเพ็งมานี่ หาเห็ด ว้า
เคยเห็นของเพลงกันเสีย
บ่เคยเห็นคอนพะเพ็ง นี่เด้เบิ่งเอาตินี่
เออ
นี่แหละคอนพะเพ็ง น้ำตกคอนพะเพ็ง เอาพี่พวนมันบ่วะเนาะ
บาย
โอ้มันโดนห่วงมันบ่ ไปดูกันต่อท่านผู้ชม ไปเบิ่งเห็ดเนาะ ตอนนี้ก็บ่ทันได้พอหลอกเลย ตอนนี้เราก็ยังบ่ทันไลฟ์เลย
ต้องไปหยอด
ออกไปเลย
โอ้
หลายดีเนาะน้ำนี่เนาะ
ลอยลอยลอย
แล้วเขานี่เราว่าสิไปเล่นเขมรเนาะทุกคนเนาะ ว่าสิไปเล่นนำอ้ายอยู่เขมร ข้ามไปทางนั้นเนาะ ทิศเฮ็ดบ่นี่ซะ ไปหาเล่นอ่า นำสาวเขมร โอ้ ดอกไม้ว่าแต่เห็ดเนาะขาวๆ ว่าสิไปเกี่ยวข้าวช่วยอ้าย คือสิบ่ได้ไปเนาะ เพราะว่าข้าวเพิ่นมันบ่ทันฮอดอ่า พอเหมาซ้ำ ย้านแต่ว่าเราหนีก่อนเนาะ ที่สี่ที่ห้าเราก็สิขึ้นไทย แต่เราสิไปดินเขมรก่อนเนาะทุกคนเนาะ ไปหาดินเขมร นี่ทุกคน เห็ด เห็ดแม่นเห็ดปวกบ่ทุกคนนี่ ฮะ นี่ นี่เนาะ นี่ดอกหนึ่ง
เออเนี่ยเนี่ยพี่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 
นี่
เออแม่แล้วแม่แล้ว
นี่
นี่นะ
เนาะทุกคนเนาะ เด้เสี้ยนเพิ่นเห็นแล้วเนาะ นี่
เก็บเก็บเก็บ
เด้นี่เนาะ
เอามีด นั่น
นี่ไงทุกคนเห็ดปวกโอ้เกือบห้อยเหยียบเลยนะ
ไปเอาไปใส่เฮ้ยได้แมนเลยที่เอา
น่ะ ผมบอกคุณแล้ว
ว่าอะไรยังมีจุ่มเลยนี่
เก็บเก็บ คุณสิถ่าย
เออ ขี่มังกือ
มันน้อยเดียวกูบ่เก็บดอกเก็บกัน <laughs> สิเก็บคือกัน เนี่ยทิศมันปกอยู่ทิศ
เห็นไหม
นี่ทุกคน นี่ เห็ดปวก
ว่าอะไรยังจุ่มๆอยู่เนี่ย
ค่อยว่านี่คือสิพอดีเนาะ เดี๋ยว คันผมบ่เอิ้นคุณก็บ่มา คุณบ่เชื่อผม ผมจะทำการจิ้มมันก่อน
บ้าน
จิ้มมันเป็นไงทิศ
เอาปาก
แต่ตอนมันสุกมันเป็นนะ เอาซะ นี่
รู้ไปแล้วเนาะ
เห็ดปวกเฉพาะเขาเห็ดปวกเนาะปวกมันกินเนาะ
อ๋อ
ขาดเบิด
ไม่ได้ใครเดียว
อ้าวว่าอยู่
พอนะ
โอ๊กที่ขี้บังเกอร์มันโตใหญ่ยัง วายทุกคนบังเกอร์โตใหญ่เลย
มีบ่
มีอยู่
วาย มันผู้ใดนี่ ไหนว่ามีบ้าน
ได้บ่ บ่ได้หาความมา
แม่นบ่เออ
บ่ได้บ่
บ่
พ่อมาหัว
พวกหอนี่นี่
ว่าคือคือเก็บมืออะ
พวกเก็บนี่
ไหนได้บ่
บ่มันว่าเหรอ
ไม่ได้แมงมาบ่
อืม เอาให้น้อยอยู่ บ้านบ่
บ้านเบิด
โอ้บ้านบ่เหรอเนาะ
เออ
อืม ป้าเขากัน แบบป้าเขากัน
จะเด้สิออกมาแถวนอกมาจะเด้
แล้วเหรอ
บ่จักบางทีก็สิไปหาเบิ่งแถวนี้แหละ
ออกบ่หลาย
อืม
โอ้น้อยแล้วหนู
มองมายัง
บ่ได้เกี่ยวข้าวบ่มื้อนี้
หาเราคือบ่กัดว่ะ
อันเนี้ยคือกัน
โอ้ป้อนนี่หันมาเนี่ย
มันท่านแหละบ่
ว่าสิเกี่ยว
หาสิกระโหลกกันอยู่ตอนขับเหรอ
เดี๋ยวหาเบิ่งแถวนี้แหละ
เอาลงมันก็
บางทีก็สิเข้าไป เนาะ
มุน
ได้กี่ดอก นี่คือแบบ มันก็พอไล่อยู่นะ ดูเห็ดนี่นะ
เพิ่นเก็บซะบ่ โอ้ยมาปลาให้เก็บอยู่เนาะเบิ่งให้หน่อย
เดี๋ยวไปต่อเลยทุกคนไปเบิ่งอีกเนาะ ว่านี่ทุกคนเห็นนี่ละ เนาะ กิมกือนั้นมันตัวใหญ่แท้
เบิ่งบ่ได้
อืมมีตัวใหญ่หนึ่ง
หยิบเอาลูก
มันได้ดอกหนึ่ง เนี่ยที่กำลังออกจากอันนั้นที่ นี่
มันเอาอยู่บ่
โอ้มันนึกบ้านเนี่ยมันพวมออก อันนี้ดิตัวจุ่มๆมันนะ
ทุกคน
เก็บกันนะทุกคนเนาะ
โอ้
กิมมันกือนี่สมาลายเหรอวะ มันมากินเห็ดวะเห็ด
เออจ้าตัวไหน
เดี๋ยวเราจะจิ้มก่อนนะท่านผู้ชม จิ้มจิ้มเนาะ เก็บกันนะทุกคนเด้อ นี่ทุกคนมันเป็นหมาอย่างนี้ฮะ ถ้ากินได้คือสิดีเนาะ เนื้อแบบบักเกียงเนาะ หมักแซงหมักเนี่ย หมักแซงคือเอาไว้บักแซงโกเกิ เนาะบางทีหัวหน่วยพวก แบบบักเกียงอะเนาะ เกียงหน่อยๆ ขนาด ลายเป็นลาย ไปหาเห็ดต่อทุกคน ก็พอได้เล่มอยู่ มันออกบ่หลายเนาะ ออกวันละ สิบหลอกห้าหลอกสิบหลอก มันก็ ดีกว่าบ่หลายเนาะ เอาไปทีละน้อย เฮ็ด นี่บ่ หมักแซงนี่ก็หลายหลาย ที่ว่าเราสิถ่ายนะทุกคนเนาะ บ่อนเขาจูดจ้ะนะ กระดูกงัวกระดูกควายเนาะมันตายพะยะ สาสามสิบพุ่นติ ว่าสิถ่ายเนาะ ย้าน ย้านอันนั้นนะ มันอีหยังเนาะเกิด มันผิดกฎของ YouTube เนาะ เราก็เลยบ่ถ่าย ย้านมัน เอาลงแล้วมันเสียเนี่ยเนาะมันสิผิดกฎเขาเนาะ เราก็เลยบ่ถ่าย ไปหาเห็ดต่อเรา เปียเปียเปียไปเบิ่งต่อกันเลย แน่มึง เจอ เอานี่แมวเนาะ
ผมเป็นเรื่องจัง
ตอนนี้เราเข้ามาในตีนดงนะทุกคนเนาะ มันก็คือบ่มีเนาะ ว่าแถวไหน เราเข้ามาในยังบ่มีเนาะแถวตีนดง แถวกอไผ่แล้วก็มี เราเจอก็เรามันน่าหลายๆเติบเลย เลยเป็นอ่า ตาเนาะทุกคนเนาะ ตาเราจุดเต็ม เฮ้ย เปิดบ่ได้ มันก็มีแต่ตัวเปื่อยๆทุกคนเนาะเพราะว่าฝนมันตกเพิ่นคืนนี้ มันก็เลยเปื่อยเนาะ แต่ว่าเขาเก็บเมื่อวานนี้ได้บ่กี่ร้อยเนาะ มีตัวมันจุ่มเนาะ มันเฮาออกมามื้อนี้ มันคือบ่มีวะ มันบ่มานบ่ ไปเบิ่งต่อไปเลยทุกคน ตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วทุกคนเนาะเข้าไปในอุปตาครับ บ่มีเนาะ แล้วเราสิได้โง่คืนทาง ขึ้นขึ้นมาทางนี้ลงมาทางเก่านะทุกคนเนาะ ห้องประธานนั่นหลายๆเลยประธาน
มันบาง
มันมันมันบานแต่ว่า
โอ้ก็แม่
แต่ว่าห้องน้ำมันบ่อยากเปื่อยเนาะ
แก้บ่ได้
ใช่ เห็นบ่ ไปเบิ่งเอาอยู่
โอ้โอ้ย
สิมีอยู่บ่เนาะ
จ๊ะเอ๋
ไป เอาไปต่อไปต่อ
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
มันเว้ากับไผมันเว้ากับควายเนาะทุกคน
โอ้ย
มันเว้ากับควายนะ
นี่
ไปเราสิหาย่างเข้ามาทางในต่อเนาะ
ที่เขาจะมาไหน
เดี๋ยวเราสิเข้าเมืองเลย
ไหนเองเต็มกระตาเลยหมดเลย
มันบ่เต็มอยู่ติ
เอาเลยจุ่มๆนะ
ว้าย เพิ่นว่าสิเอามันเต็มกระตาเนาะ ใส่มาเบิ่งเบิ่ง
เต็มเลยเด้
นี่ ตัวเราเก็บเนาะ ยายผักถมเบิด เราจะมาเบิ่งต่อกันเลยโอ้เบิ่งเห็ด เราสิขึ้นไปนำทางนี้บ่เลย ข้ามไปฝั่งนั้นก็อันนั้นเนาะ อ่า เมือง มันเป็นตัวเมืองเลยหั้นเนาะ ข้ามไปหั้นก็หลายกิโลเติบอยู่เนาะ นี่ก็ข้ามภูไปพู้น มันก็กล้องเรามันก็มืดนะ ข้ามไปหั้นก็หลายกิโลเติบเนาะ แล้วก็มันก็เป็นตัวเมืองที่บ้านระหว่าง ตัวเมืองเมืองโขงเนาะ ลอนหั้นก็ถือว่าใหญ่เติบ มันก็ไกลเติบนะ ข้ามฟากบ่ทิศ ข้ามฟากบ่ ข้ามไปเมืองโขงพู้นเด้อ โอ้ย นี่ก็เนาะทางที่เราสิลงมาพู้นเนาะ ไปนำนี้เลย มันเป็นทางรถเนาะ ทางนั้นก็มาหาฟืนหาหลัวนี่แหละตัดฟืน
เอาค่ะค่ะ
เอ้ามันตัน ตันก็เบี้ย ไป
ฮะ
ย่างดีเนาะ เขามาปรับลัดทางเราบัดนี้ สิไปนี่แหละ ทุกคนเราย่างมาว่าสิเมือเนาะ มาเห็นเด้ นี่ส่ำนี้นี่พวงงามเนาะทุกคนเนาะ เห็ดเด้นี่กำลังจุ่มๆกันเด้เห็นบ่ พู้นเนาะ นี่ทุกคน โอ้ มีอยู่เด้อนี่เด้อ เด้ทุกคน โอ้ย พู้นเนาะอยู่นอกเนาะ นี่ส่ำนี้พอดีงามทุกคน โอ้โห ทิศ เก็บเก็บ นี่พู้น โอ้แถวนี้หลายแท้ พู้นเด้เนาะทางหลังก็มีเนาะ นี่ทุกคน เออ หมานแล้วมื้อนี้หมานแล้ว
ได้ปะ
หมานแล้วมื้อนี้หมานแล้ว ได้อยู่ มีอยู่พู้น เก็บบัดนี้ทุกคน นี่เด้
ดูกระตั้งให้ก่อน
หลายบ่
บอกใส่
ก่อน
นี่มันบอกน้อยอยู่
โอ้ พอดีจุ่มๆสิเลย
อืม
พู้นทุกคนเบิ่งท่าพู้น โอ้ ตัวนั้นกำลังบานเว้ย
เอากระตั้ง
เดี๋ยว เอากระตาไปให้คุณนายเฮาก่อน เดี๋ยวสิโง่มาเก็บทุกคนเนาะ
ข้างร้าย
ดี มีแต่เห็ดเบิดตัวแถวนี้
นี่น้อยน้อยอยู่
เนาะ อันนั้นมันเก็บเห็ดเนาะแซดกับผู้บ่าวเนาะเนาะ เพิ่นแซดกับพ่อบ่าวเพิ่นเนาะ ไปเฮาสิไปเก็บได้ไหมเนาะ บ่มีคนถืออีกแล้ว เก็บเลยเฮา เปลว
เอาไปทำไมนี่
ฮะ
เดี๋ยวนั่นแหละ
เตียแนวแนว เก็บกันเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเก็บกล่องไว้เด้อ
เอาอยู่นี่เอาละบอกให้มันกู้นะ
บ่ทันได้เอา
ไม่เจ๊
เดี๋ยวเนาะทุกคนเนาะ
ไม่เจ๊
ฮะ
เจ๊เจ๊
จะดีพอเป็นการ นอนตัวเขาเก็บเมื่อกี้เนาะ โอ้หลายเติบ อ่ะนะดูเพิ่นย่างมาเมื่อกี้เพิ่นว่าเก็บกล่องไว้จั่งซี้มันบ่ออกเนาะเพิ่นว่าเนาะ มันแม่นบ่ทุกคน
พอแล้วเด้อเก็บก่อนเด้อ
เก็บเก็บใส่กระตา เดี๋ยวสิออกมาเนาะ ยุ่งเยอะ อี พอได้แกงนั่นทุกคนเนาะ คันบ่ย่างเข้ามาทางนี้ก็ได้บ่เห็นนั่น ได้สิพากันย่างกายเห็ดนี่ คันบ่เห็นสองดอกอยู่เนาะคือสิ
ไกลเลย
กายเลย ไปทุกคนออกไปนอกเนาะ แล้วเราจะออกมานอกกันเลย ให้ย่างกายเห็ด ตอนนี้เราก็ออกมาข้างนอกเนาะทุกคนเนาะ เราสิเข้ามาเด้อย่างเข้ามาเด้อเนาะ มันก็พอไหลอ้ออยู่นะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เราจะเข้ามาเลย เข้าเมื่อเบิ่งเนาะ ว่าหนาเกี่ยวเขาบ่มันอยาก มีแดดหน่อยนึงเนาะ บางทีแต่ก็บ่เกี่ยวหรอกมันเขิมอยู่ มันมืด เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ร้านนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิเข้าเมืองก่อนตอนนี้
ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมง
จังโมงเก้าโมงวะ
เก้าสอง
เฮาออกมาจักโมงวะ
เอามาเจ็ดโมง
เจ็ดโมงกว่าเนาะ
สัญญาณนี่เด้อสองขีด
เดี๋ยวเจอกันอยู่ที่ร้านทุกคน
สองขีด
บายบาย ตอนนี้เราก็มาหอเรือแล้วทุกคนเนาะ ย่างมา คนเสือหอมหัวพูดมืดว่าทหารเนาะ เราสิเกี่ยวเขาช่วงสิเกี่ยวแล้วเนาะ
เร็วเร็วเร็ว
นี่เฮ็ดที่เราเก็บมาหลายเนาะ นี่เนาะ ก็หลายๆเติบเนาะทุกคนเนาะผู้ที่เป็นกระซ้ำ บ่ได้แกงอยู่หรอก มันก็หลายเติบนะ เห็ดปวกหยังเขาเอิ้นเห็ด ฮะ เห็ดปวกอะไร
น้อง
ขูดตีนมันนี่
โอ้ย
แล้วก็อ้อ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 
อะ
คลิปเราก็สิจบไว้ส่ำนี้เนาะ คือสิยาวเติบแหละ จั่งโทรศัพท์มันสิรับห้องบ่ได้ <laughs> ใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้คือเก่าเด้อ แล้วไปเจอกันคลิปหน้าเนาะว่าเราสิเฮ็ดคลิปอิหยังอีกต่อไป บ๊ายบายทุกคน มากินแกงเห็ดนำกันเด้อ ตอนนี้กำลังขูดตีนมัน บ๊ายบาย